แม่ใหญ่หญิงกำลังแปะผัก <laughs> เขากล้องดิแม่ใหญ่ คุณยายมาช่วยแม่ชีปลูกผัก ช่วยดูแลสวน ดายหญ้าเก่งมาก ทั้งวัดคุณยายทำ <laughs> เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลย แม่ใหญ่ปีนี้เลยจักปีแล้ว เจ็ดสิบเท่าใดปีนี้
เก้าศูนย์เจ็ดสิบสี่
เก้าศูนย์อายุเจ็ดสิบสี่ปี กำลังงานปลูกผักคะน้า เป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะคะ อยู่ที่วัด คุณยายบอกว่ามาอยู่ที่วัดแล้วมีความสุขดีนะคะ มีความสุขกว่าตอนอยู่ในหมู่บ้าน <laughs> มันสงบดีได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เวลาคุณยายปลูกผักก็ดูแล้วมีความสุขนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดอยากจะมาช่วยแม่ชีปลูกผักเหมือนคุณยายไหมคะ ตอนที่แม่ชีมาบวชใหม่ๆ ตอนนั้นคุณยายยังไม่ได้มานะคะ แม่ชีก็ทำสวนคนเดียวนะคะ แต่มาปีนี้คุณยายมาอยู่วัดแม่ชีสบายขึ้นเยอะเลย <laughs> มีคนช่วยคุณยายดายหญ้าในสวนทั้งหมดเลยนะคะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ย ปลูกผัก ช่วยกันดูแล คุณยายก็เหมือนผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอยู่ทุกวัดนะคะ ทุกวัดก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาอยู่ช่วยดูแลวัดนะคะ มีทุกที่ มีเกือบทุกวัดเลย แต่ละหมู่บ้าน จะให้ดูคุณยายปลูกผักเพลินๆ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมดูสวนผักแม่ชีนะคะ ตอนนี้สวนผักแม่ชีกำลังงาม หน้าหนาวผักก็จะงาม แต่ยังไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ผักในหมู่บ้านก็งามงาม นี่คือแปลงผักที่กำลังจะโต อันนี้ต้นกล้านะคะ ต้นกล้าผักกวางตุ้งกับผักคะน้า อันนี้ยังไม่โตนะคะกำลังเป็นต้นกล้าอยู่ ผักกาดหินก็มีได้อพี่น้องอันนี้ผักผักหยังก็ไม่ไงผักลิ้นปี้ติ
สี่
ผักลิ้นปี่ <laughs> ไม่รู้ว่าภาคอื่นเรียกผักอะไรนะคะ บ้านเฮาเอิ่นผักลิ้นปี้เนาะค่ะพี่น้อง ต้นทุนก็มีเลยต้นทุนกินกับตำบักหุ่ง น้ำน้ำคือควายแถมไม่ไงมันนี่
เปิดไฟ
เต้เปิดแห้งๆหน่อยจ้ะ สวนผักแม่ชีเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากเลย ถ้าได้เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็อยากจะรีบเอ่อ กอบโกยความสุขไว้เยอะๆนะคะเวลาที่เราออกไปเผชิญโลกภายนอก เวลาที่เราคิดถึงบรรยากาศแบบนี้อีกโอกาสที่จะได้กลับมาอีกนี่มันยากนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเข้ามาแล้วก็ได้มานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มี บุญกรรมนำส่งมามันก็ไม่ได้มาบางคนบอกอยากมาอยากมาแต่ก็ไม่ได้มาสักที แต่บางคนก็ไม่ได้พูดอะไรมากพอถึงคราวที่เขาจะได้มาเขาก็มีเหตุให้ต้องได้มานะคะ เหมือนแม่ชีก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่นานขนาดนี้นะคะก็แค่ว่าจะมาบวชให้พ่อแค่หนึ่งเดือนแล้วก็จะไปนะคะ ไปไปมามาอยู่มาปีกว่าแล้วนะคะ แต่บางคนบอกอยากมาอยากมาอยากมาจะมาจะไปให้ได้จะไปให้ได้ ไม่ไม่มีเหตุให้ได้มาก็ไม่ได้มานะคะ ไม่ว่าที่ใดก็ตาม ไม่ว่าสถานที่ไหนก็ตามนะคะถ้าเรามีบุญ มีกรรมร่วมกับสถานที่นั้นๆเราก็จะได้ไปในสถานที่นั้นๆนะคะ นี้ ถ้าเราไม่ได้มีบุญกรรมร่วมกับสถานที่แห่งนั้นนะคะ ต่อให้อยากไปแค่ไหนก็ไม่ได้ไปนะคะ การที่จะได้ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งมันมีอยู่สองอย่างก็คือไปเพราะมีความพยายามที่จะไปกับไปเพราะว่ามี บุญที่จะได้ไป บางคนต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะไปที่แห่งใดแห่งหนึ่งหรือต้องรอเวลานานหลายปีกว่าจะได้ไปในที่ที่อยากไป แต่บางคนไม่ได้คิดว่าจะไปก็ได้ไปเพราะว่าเขามีเหตุปัจจัยที่จะต้องได้ไปอยู่ที่นั่น แต่ถ้าคนไม่มีบุญกรรมร่วมกับสถานที่นั้นๆเลยต่อให้พยายามแค่ไหนอยากไปแค่ไหนก็ไม่ได้ไปนะคะ ทุกที่มันสัมพันธ์กันหมดทั้งเรื่องของเวลาและโอกาสและจังหวะและโชคชะตานะคะ สัมพันธ์กันหมดเลย คล้ายๆกับเหมือนดวงคนที่จะได้ไปอยู่เมืองนอกหรือไปเรียนเมืองนอก บางคนต้องใช้ความพยายามแต่บางคนก็ มีบุญไม่ได้ใช้ความพยายามเยอะก็ได้ไปนะคะ หรือบางมันแล้วแต่นะคะหลายๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ ผักสวยๆนะคะ ยามเย็น แม่ชีก็ปลูกผักไว้ทุกที่เลยนะคะ ถ้าโตขึ้นมานี่สวยงามมากเลย นี่แม่ชีลงมือปลูกเองนะคะ ผักกำลังโต ตรงนี้น่าจะเป็นกระหล่ำนะคะ แต่มันยังไม่โตนะคะ เป็นกระหล่ำ กระหล่ำปลี แล้วก็มีกระหล่ำดอกด้วย อันนี้ผักกุยช่าย แม่ชีก็มีที่มีที่ว่างตรงไหนแม่ชีก็ปลูกไปหมดเลยนะคะ ต้นกระหล่ำ
มาเว้าให้มันคิดอีกโอ้ ใจมันเรื่อง คุณคุณขนาดเป็นไปมาแล้ว
นี่เป็นผักชีลาว
ไปใส่หนังที่ผม กวาง
ตอนนี้ก็ปลูกมะเขือเทศไว้ นี่ผักกาด กอที่เป็นกอ แม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ผักยามเย็นตอนเช้าๆตื่นมานี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ผักมันสวยมันโดนน้ำหมอกก็สวย ข่าตะไคร้มีหมดเลยในสวนแม่ชี แม่ชีพยายามที่จะเอาทุกอย่างมาปลูกไว้รวมกันในสวนนะคะ บวบงูก็มีนะคะ นี่กำลังเป็นลูกเล็กๆ มือแม่ชีก็ดำๆเพราะว่าเพิ่งไปจับหม้อนึ่งข้าว ออกลูกเริ่มออกลูกเยอะเลยบวบงู เห็นเป็นลูกเล็กๆเยอะ เนี่ย ลูกเล็กๆเยอะเลย บวบเหลี่ยมบวบไม่เหลี่ยมก็มีนะคะ มีหมดเลยแม่ชีปลูกไว้ สวนสวยๆรั้วสวยๆนะคะหลวงตาเป็นคนสร้างให้แม่ชีนะคะ หลวงตาเป็นคนเนรมิตรั้วไม้ไผ่ให้แม่ชีนะคะ มันบรรยากาศบ้านๆเลย ตอนนี้ยังไม่โตฝั่งนี้รอให้โตมาก่อนถ้าโตขึ้นมาหมดนี่สวยมากเลย บวบแม่ชี เดี๋ยวแม่ชีจะต้องไปฟอกไตให้แม่ก่อนเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะพาท่านผู้ชม เดินดูสวน ใหม่นะคะ